ดึกข่าวครบ News Update สำนักเฝ้าระวังแผ่นดินไหวรายงานว่าเมื่อเวลา 0:30 น.ของวันที่ 7 พฤษภาคมที่ผ่านมาได้เกิดเหตุแผ่นดินไหวในทะเลบริเวณอำเภอเกาะยาวจังหวัดพังงาซ้ำอีกครั้งโดยวัดแรงสั่นสะเทือนได้ 4.5 แมกนิจูดประชาชนรับรู้ได้ถึงแรงสั่นไหวแต่ไม่มีรายงานผลกระทบ พลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติมีคำสั่งเรียกเจ้าหน้าที่ตำรวจเกี่ยวข้องกับโรฮิงญารวมทั้งสิ้น 38 นายมาช่วยราชการที่ศูนย์ปฏิบัติการตำรวจแบบไม่มีกำหนดและขาดจากตำแหน่งเดิม นายอมรกิจชเวงกุลรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเตรียมจะออกมาตรการดูแลกลุ่มจักรยานรวม 4 ข้อเพื่อให้เกิดความปลอดภัยแก่นักปั่นหลังเกิดอุบัติเหตุจนมีนักปั่นเสียชีวิตติดต่อกันถึง 3 รายในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมา ผู้พิพากษาแห่งศาลนครมุมไบประเทศอินเดียมีคำพิพากษาตัดสินจำคุกนายซัลมานข่านวัย 49 ปีดาราชื่อดังในวงการบอลิวูดเป็นเวลา 5 ปีในข้อหาฆ่าคนตายหลังขับรถพุ่งชนชายเร่ร่อน 5 คนที่นอนหลับอยู่ริมฟุตบาทก่อนขับรถหลบหนีไปส่งผลให้มีผู้เสียชีวิต 1 ราย ราชันชุดขาวเรอัลมาดริดถูกจัดอันดับโดยนิตยสารฟอร์บส์ให้เป็นสโมสรฟุตบอลที่มีมูลค่าสูงที่สุดในโลกเป็นปีที่ 3 ติดต่อกันขณะที่บาร์เซโลนาอยู่ในอันดับที่ 2 และแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรั้งอันดับที่ 3
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Smart News ตึกข่าวครบประจำค่ำคืนวันนี้นะครับทาง True4U ครับพบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับในเวลา 24 นาฬิกาครับคุณผู้ชมครับวันนี้คนทั่วโลกคงจะต้องจับตามองไปที่การเลือกตั้งบนเกาะอังกฤษนะครับ